Throughout my life, the Ten Rings gave our family power.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BerryStory to Share ค่ะ ช่องที่จะแชร์นะคะทุกความรู้นะคะและก็ประสบการณ์จาก Berry ค่ะ วันนี้นะคะ Berry นะคะได้ไปชมภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ในรอบประมาณ 5-6 เดือนได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะ ซึ่ง Berry เนี่ยก็เป็นแฟนสำหรับคอ Marvel อยู่แล้วนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ปกติแล้ว Berry เป็นคนที่ดูหนังนะคะของ Marvel Studio เนี่ยทุกเรื่องเลยนะคะเราก็พลาดไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ทุกๆ ครั้งที่มีภาคแรกเข้าเนี่ยเบอร์รี่จะแอบกังวลใจนิดๆ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เพราะว่าถ้าเป็นหนังภาคแรกเนี่ยเบอร์รี่จะคิดว่าหนังเนี่ยมันจะต้องเล่าเรื่องแบบเนิบๆย้อนหลังไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไรแต่ถามว่าดูไหม ดูเหมือนเดิมจ้ะคือก่อนหน้านี้นะคะแอบนอยนะคะกับ Black Widow นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่ไม่ถูกใจนะ ไม่ใช่หนังไม่ดีนะ หนังดีค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เบอร์รี่เป็นคนชอบสายเวท สาย magic นะคะ สายCG แบบเวอร์ๆนะคะ พลังตุ้มตามๆนะคะก็เลยจะรู้สึกว่า down ๆหน่อยสำหรับ Black Widow ค่ะ แต่ถามว่าถูกใจไหม ก็ถูกใจค่ะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วชื่นชอบนาตาชาโรมานอฟมากๆเลยนะคะ มาพูดถึงกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบอร์รี่ได้ไปดูนะคะสำหรับหนังเปิดตัวล่าสุดนะคะของ Marvel Studio มาคือ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นะคะสำหรับภาคนี้นะคะเบอร์รี่พูดถึงองค์รวมก่อนแล้วกัน องค์รวมนะคะสำหรับ Storyline เลยนะคะสำหรับเรื่องดราม่าแอคชั่นนะคะหรือว่าตลกโปกฮาหรือว่าจะเป็น CG Effect เนี่ยเรื่องนี้เรียกเลยว่ามากันแบบครบครันมากๆเลยสำหรับส่วนตัวเบอร์รี่แล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน touch ใจมากๆสำหรับเบอร์รี่เลยนะให้เป็นภาคเปิดตัวที่ถูกใจเบอร์รี่ที่สุดไปเลยค่ะนะคะเรื่องนี้มันเป็นปัญหาในครอบครัว แต่ว่าปัญหาในครอบครัว แต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยเป็นคนสำคัญระดับตำนานนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้เลยว่าเป็นดราม่าที่เรียกได้ว่าครบรสมากๆเลย ฉากตลกโปกฮานะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยนะคะแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะหรือว่าจะเป็นฉากแอคชั่นนะคะที่การต่อสู้แบบประชิดตัวซึ่งส่วนตัวแล้วเบอร์รี่จะไม่ค่อยถูกใจเท่าไรนะคะแต่เรื่องนี้จัดมาแบบกลมกล่อมทุกการต่อสู้เนี่ยมาแบบเป็นกังฟูจ๋าแต่เรื่องนี้ไม่นะคะ เรื่องนี้ยังคงคอนเซปต์นะคะสำหรับการต่อสู้สไตล์ฮีโร่จาก Marvel อยู่ ซึ่งถูกใจมากๆค่ะ รวมไปถึงนะคะการใช้ Special Effect หรือว่าการใช้อุปกรณ์ High Technology ต่างๆ ก็ยังคงมาตรฐานของ Marvel Studio ไว้อยู่นะคะ ไปพูดถึงนักแสดงกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งหลายคนมีกระแสเยอะมากๆ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะออกมาคือ นักแสดงเนี่ยไม่หล่อเท่าไรนะคะอาจจะหล่อไม่ถูกใจคืออาจจะมีคนเอเชียที่มันหล่อกว่านี้นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเบอร์รี่เนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ไม่หล่อขนาดนั้นนะเขาก็ถือว่าเป็น ดารานักแสดงชายเอเชียที่หน้าตาดีในระดับหนึ่ง แต่พอเขาแสดงฉากแอคชั่นทำให้นะคะตัวละครเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้น และทำให้เราเนี่ยสามารถอินไปกับตัวละครได้ เพราะว่าหน้าไม่ซ้ำอะและที่สำคัญยิ่งแสดงยิ่งต่อสู้ยิ่งหล่อ ส่วนนะคะสำหรับนักแสดงท่านอื่นๆค่ะ แอบชอบแม่ของพระเอกค่ะ คือสวยมาก รวมไปถึงนักแสดงทุกๆท่านนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าจะเป็นใครนักแสดงในเรื่องเนี่ยทำได้ดีในทุกๆบทบาททำให้ทุกตัวละครเนี่ยมีมิติแล้วเราสามารถเข้าไปในบทบาทในตัวละครในเรื่องราวต่างๆ ได้ดีมากๆค่ะหนึ่งตัวละครที่เบอร์รี่ชอบมากๆเลยคือหว่องค่ะหว่องมาเรื่องนี้นะคะเป็นตัวเชื่อมนะคะบทบาทนะคะของเรื่องราวของ MCU นะคะมาให้ Shang-Chi เนี่ยดีมากๆนะคะไปพูดถึงสิ่งที่ชอบกันบ้างนะคะ เรื่องราวของฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวแบบราบๆเรียบๆนะคะเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนเข้าใจยากค่ะแต่มีการแตกแขนงแล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆเข้ามามากมายนะคะสิ่งที่ชอบมากๆเลยคือบรรดาสัตว์ในตำนาน ใครที่บอกว่าอยากดูต้องไปดูนะคะแต่สิ่งที่ไม่ชอบแอบมีนิดหนึ่งนะคะช่วง ท้ายๆใกล้จะไคลแม็กซ์ตรงท้ายๆเรื่องเนี่ยแอบจะมีแบบแอบละสายตาได้บ้างเล็กน้อยแต่ว่าสักประมาณ 2-3 นาทีได้นะคะแต่ว่าไม่เสียหายนะคะเพราะว่าองค์รวมของเรื่องเนี้ยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับทุกฉากแสงสีเสียงนะคะเรียกได้เลยว่าครบองค์ประกอบอย่างแน่นอนแล้วก็มีมุกฮาๆตามสไตล์ Marvel มาด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะและสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะคือ End Credit ค่ะ End Credit เนี่ยถ้าใครพลาดเนี่ยถือว่าพลาดไปเลยนะจ๊ะเพราะว่า End Credit เป็นอะไรที่เรียกได้เลยว่า อย่าพลาดแล้วกันนะคะ สรุปสุดท้ายเลยนะคะสำหรับหนังเรื่อง Shang-Chi นะคะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะไปดูกันเยอะๆเลยแต่อย่าลืมรักษามาตรการกันด้วยนะคะเวลาเข้าไปดูในโรงหนังนั่นเองนะคะคือสำหรับเบอร์รี่แล้วเบอร์รี่ให้เป็นตัวละครภาคแรกที่ดีที่สุดที่เบอร์รี่ชอบที่สุดสำหรับตอนนี้นั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะสำหรับเรื่องนี้หลายคนบอกว่าเป็นแค่พลังกังฟูหรือเปล่าเป็นแค่พลังกายภาพหรือเปล่าบอกก่อนนะคะว่า Ten Ring เนี่ยนะคะเป็นคล้ายๆกับศาสตราอาวุธที่มีพลานุภาพคล้ายๆกับค้อนโยเนียเลยสร้างนะคะ power ได้หลากหลายรูปแบบมากๆเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่เบอร์รี่ชอบมากๆเช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะนะคะถึงท้ายคลิปกันแล้วค่ะใครที่บอกว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็อย่าลืมไปดูนะคะสำหรับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ค่ะภาคนี้มาตรฐาน Marvel Studio ทำไว้ดีอีกเช่นเคยค่ะ